ทำอย่างนี้
<chuckles>
แบบ
อ่ะ
แบบแบบนี้ได้ไหมคะ
ใจเย็นนะครับ
ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมยังเด็กอยู่อะผมไม่รู้อ่ะ
ผู้ชายเขาเขินเห็นไหม
ไม่ต้องเขิน หันมาเร็ว
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
เขินทำไมเขินทำไมเนี่ยไม่ชอบเหรอ
ผมเกรงใจครับ
ขอห้าพันเลยเมื่อกี้อมให้ละ
ไม่มีเงินเหรอพี่
มีเท่าไหร่
ไม่มีเลย
ไม่ได้นะเมื่อกี้เราทำเราทำให้เธอแล้วอ่ะเธอต้องให้ตังค์เราดิ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอามาพันหนึ่ง
อันนึงก็ไม่มีผมไม่มี
เอามาพันหนึ่งอย่าโกหก
เออคิดว่าใส่เงินเด็กทำไม
เร็วๆไม่เมื่อกี้เราทำแล้วงั้นเสียหายนะ
ขอดูบัตรชีไหม
อย่างนี้
อ่ะอ่ะเอาไปพันเลย
อุ้ย
เออ
โอเคไหม
โอเคค่ะพันหนึ่งได้ น่ารักมากเลย ไปเราไปหาเหยื่อใหม่
โอเคครับ
เดินตามมา
ต้องขอโทษด้วยนะคะเหมือนพี่สาวฉันจะ <chuckles>
ไม่เป็นไรครับ
ตามมา
ร้อนร้อนเงินนะคะ <chuckles>
หาเหยื่อใหม่